สวัสดีบอสหันครับโอ้ย
ไล่โซเตีย
บอบาสคือหมาดแท้วันนี้
วันนี้
เป็นยังไงบ้างครับเราไม่เจอกันนาน
นานมาก ขอบคุณผู้จัดการ หมอลำอะไรนะสาวน้อยลำเพลินโชว์
ๆ อะไรของมะเดียวของมะเดียว
เอาเหรอ
เออแบ่งกันแล้วหนูอยู่สาวน้อยมะเดียวอยู่ระเบิดโชว์ มาวันนี้มาเยี่ยมมาเยียนพี่ป๊อปนะครับผมผู้บริหาร หมอรำคณะอีสานนครศิลป์นะครับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ไหนครับพี่ป๊อป
โลตัสมีนบุรี
ปาด
โลตัสมีนบุรีแล้วก็พรุ่งนี้เป็นหมอลำไอดอลหมอลำไอดอลซีซั่นสองอีสานนครศิลป์อยู่ที่
ปาด
สูงเนินสูงเนิน
สูงเลยอลังการแท้เนาะหมอลำหมอลำปีเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบคิวอ่ะฤดูกาลเนี้ย
ปาดปีหมอลำปีที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบแปดเดือน
ปาดยี่ ปาดทำได้ขนาดนี้นะบารมีบอสหันเนี่ย
ทุกคนทุกคน
<laughs> ป๋าบรรยากาศ สดๆนะครับนี่ทุกคน ป๋าอลังการคือทำไมหมอลำมีมีแต่เต็นท์เต็นท์แอร์ครับผม
อะไรเทสแอร์คือหมายถึงอะไร
ป๋ามีเต็นท์แอร์ด้วยเหรอ
เทสแอร์คืออะไรอ่ะ
เต็นท์แอร์หมายถึงว่ามีเต็นท์มีแอร์ให้อยู่ด้วยเหรอ
ไหน
ไม่พวกเนี่ยเนี่ยน่ะมีท่อแอร์มีตู้แอร์
อ๋อใช่
ป๋า
สาวน้อยมีไหม
คือดีแท้
สาวน้อยมีไหม
ไม่มีจ้า
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเปลืองไฟใช่ไหม
เปลืองไฟครับผม
ถ้าเป็นหน้าร้อนประมาณ สามสิบตัว
ป๊าด
เยอะมากค่าไฟจะเพิ่มประมาณสองถึงสามพันอ่ะ
ป๊าดต่องานเนาะคิดดูดีเดือนหนึ่งอีกหกหมื่นเจ็ดหมื่นด้วยนี่
ใช่
ถ้าสามวันละสามพันตีไป เรามีงานทุกวันอยู่แล้วก็เดือนอีกรายจ่ายมาอีกเดือนละแสนนะพี่ป๊อปเนาะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะศิลปินเราไม่เยอะ
<laughs> ถ้าของหนูนี่เป็นร้อยตัวสองร้อยตัวพุ่น
เราไม่เอาศิลปินเยอะ
เออ
เราแค่เอาพอที่เราไหว
เออป๊าดอลังการที่พระสาธุ
ศิลปินศิลปินรวมแล้วไม่ถึงไม่ถึงสามสิบนะ
อ๋อของ
เราเอาไม่เยอะใช่เอาเอาแต่ตัวที่ขายได้อย่างเดียว
อ๋อ นี่เรามาสัมผัส
ใช่
ป๊าดอลังการทุกคน หมอลำน้องใหม่เรานะครับ แต่ว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องใหม่กว่านะเป็นน้องมากกว่านะ แล้ววันนี้ผู้จัดการส่วนตัวไม่มาด้วยเหรอครับบอสหัน
อีนนท์เหรอ
อ้าว อุ้ยทำไม
อีนนท์อีนนท์ก็อยู่นู่นแหละอยู่อะไรนะบางแสน
เออลูกลูกชายผู้จัดการส่วนตัวบอสหันนะครับเนี่ย
โดนด่าไปแล้วจากเมื่อวาน
เออ
บอกว่าเธอทำสัญญาให้ฉันก็ไม่ใส่ใจผิดตั้งหลายจุดเธอไม่ใส่ใจเลยเธอพะวงกับโทรศัพท์ด่าอย่างนี้เลย
เออ เออ
นางก็หน้าเจือนไปเลย
ฟ้าอันอันนี้คือเวลานั้นเขาก็จะมาเบิกเงินอย่างนี้ใช่ไหมพี่บ๊อบ
ไม่ได้เบิก
อัน
ส่วนมากก็คือ
อันนี้คือโต๊ะนั่งทำงาน
มันที่จริงมันต้องมีอะไรนะวันนี้ไม่ได้กลาง
อ๋อมีเต็นท์มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ป๊าด
ก็คือปกติอ่ะมันจะมีเต็นท์กลางแต่วันเนี้ย
อุ้ยสวัสดีครับลูก อลังการโอ้ อลังการมาก ป๊าด อุ้ยสวัสดีครับ สบายดี อุ้ย อลังการมากเลย ป๊าดหมอลำ ตอนนี้พนักงานเท่าไหร่ครับพี่ป๊อปครับ
สองร้อยกับสามร้อย
เกือบสามป๊าด
เพราะว่าเราแยกเราแยกแผนกนะ
เออ
คือเราแยกแผนกเลยมันจะเป็นเอาซอสใช่ไหมแยกแผนกสี่ห้าแผนกอะ
เออ
เราจะไม่นับก็คือ เขาเขาจะถือว่าทีมเวทีเขาต้องใช้กี่คนเขาจัดการเอง
เออ
ทีมฉากใช้กี่คนเขาจัดการเอง
แต่เขาก็จะแจ้งยอดเรามาว่า
ไม่ไม่ไม่เรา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 โยนเป็นก้อน
แล้วก็มีผู้จัดการแต่ละส่วนดูแลไป
เขามีหัวหน้าทีมอยู่แล้ว
อือหือ
เวทีฉากไฟจอเครื่องเสียงเขาจะมีกี่คนก็แล้วแต่เขาไงเขาเขาจะคำนวณของเขาเอง
เออ
ใช่
อลังการนะครับ
มันเป็นเอาเอาเป็นเอาเอาซอส
ปีฤดูกาลนี้เท่าไหร่นี่กี่ร้อยงาน
สองร้อยสี่สิบ
ป๊าด
เต็มทุกวัน
มีเต็มทุกวันเลยไม่มีวันว่างเนาะ
แต่มีมียกเลิกอยู่ยี่สิบแปดนี้และกุมภาสองงานก็จะหายประมาณสองร้อยสามสิบกว่า
แต่มันก็ไม่แน่มันอาจจะมีเพิ่มเข้ามาแบบว่าเหมือนคิวหลุด
บุญเหลือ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  บุญบั้งไฟเหลือเก้าวันแล้วไม่ใช่เหลือเหลือแปดวันพฤษภาเหลือแปดวัน
ป๊าด ป๊าด แล้วแล้วตอนนี้พี่ป๊อปเดินทางคนเดียวหรือว่ามีคนไปเนี่ย
คนเดียว
ป๊าต้องหาคนขับรถแล้วเด้
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ไม่ไหวหรอกมัน
ใช่ ลองดูก่อน
มาเดี่ยวมาเดี่ยวขนาดว่าเป็นคนขับรถเก่งๆมาเดี่ยวยังเอานาโนไปช่วยเลย มันไปไม่ไหวพี่ป๊อป
ก็ก็ก็ลองลองมาปีที่แล้วก็ประมาณช่วงนี้แหละที่หาคนมามาช่วย
แต่ใช้รถตู้ก็ดีนะเดินทางอ่ะ
ปีปีที่แล้วก็ปีที่แล้วประมาณวันที่สิบสี่คนมามาช่วยอันนี้ก็ลองลองลองไปก่อนว่าตัวเองไหวไหม แต่ทำถ้าง่วงจอดนอน
แต่ว่าพี่ป๊อปต้องออกรถตู้แล้วล่ะ
อันนี้สบายกว่า
สบายกว่าแต่ว่าเวลาเรานอนบางทีแบบเรามีคนขับรถใช่ไหมเรานอนไปในรถเนี้ยมันสะดวก
อันนี้ชอบแบบนี้มากกว่า
ฝากฝากบอส บอสโน้ต แล้วก็อะไรอ่ะ
บอสโน้ตบอสบิ๊กเฮียหน่อย
เยอะหน่อยป้าดบอสบิ๊กนี่สุดยอดมากๆนะไปงานไหนก็วิกแตกแบบว่าแบบอลังการแล้วแล้วทีมงานโตเกียวเขาสุดยอดมากๆการเอ็นจานเอ็นเราไม่ได้รู้จักเขาแต่เขาทำให้แบบ เรารู้จักเขาได้อะไรเงี้ย ป้าดอลังการ วันนี้มาเยี่ยมมาเยียนโอ้ครัวอีสานนครศรีนะ
ง่ายไหมเนี่ย กลับง่ายไหมกลับง่ายไหม
อะไรนะ
กลับเร็วไหม
ยังอยู่แป๊บหนึ่งพี่ป๊อปเพราะพรุ่งนี้ก็มีเรียน
ทำไมเร็วมากเลยอยากสัมภาษณ์ไง
ไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์หรอก
มีมี
ไม่มีมีแต่พี่ป๊อปนี่แหละเบอร์หนึ่ง
อยากอยากอยาก
มีแหละอันเนี้ยต้องฝาก หนูช่องเล็กๆสู้ช่องแม่ยายหันไม่ได้หรอก เอออันนี้ ผู้ชายผู้ชายหมอลำเยอะไหมพี่ป๊อปแบบพระเอก เป้งๆเนี่ย ยี่สิบถึงไหม เอาเอาต้องใส่ได้แล้ว ป๊าด อ๋อตัดตัด อลังการมากเลยครับผม ทำไมสวยจังเลยอ่ะขนชุดอ่ะ
วาย
<laughs>
แรงมาก
แล้วได้เมียแล้วเหรออยู่เนี่ย <laughs> อะไรเออเออ อ่านี่นะครับบรรดา เดี๋ยวเราแวะไปดูหน้าเวที ป้า หมอลำน้องใหม่ ไม่ใหม่แล้วดิ หมอลำ รอน้องใหม่น้องใหม่ก็คือหมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์ อุ้ยอลังการคนคนชุดเลย สองร้อยกว่าคิวงานพี่น้อง อลังการแท้ อันนี้เพิ่งจะเห็นฉากครั้งแรกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับอันนี้ ฟ้าตัวโชว์ออกแล้ว
แฟนเพลงที่อยู่ภายรอบนอกครับรีบวิ่งเรือไวครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายใน ต่อไปนี้คอนเสิร์ตเริ่มแล้วครับแฟนเพลงครับกับลูกหลานอีสานนครศิลป์ในนามหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ วันนี้ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมงานคณะผู้จัดให้เกียรติให้โอกาส
ฟ้ามี มีไฮโดรลงไฮโดรลิกพร้อมเลย
ทีมงานและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ อลังการแท้